สวัสดีครับอยู่ สวัสดีครับอยู่กับผมเองนะครับ HTK ครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft Pocket Edition ครับ เอ้ยไม่ใช่ดิวันนี้คือ Minecraft ธรรมดา Minecraft ของ PC ที่เรารู้จักกันเนี่ยอะไรครับมีอารมณ์ก่อนนี่รำคาญ ก็อยู่กันใน Minecraft นะ จะพูดซ้ำทำไมโอเควันนี้เราก็เล่น กันเหมือนในเกมนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับนะ วันนี้จะมาสร้างบ้านเรียบง่ายกันดีกว่าเนี่ยวันนี้สร้างบ้านแถวไหนดีแถวนั้นราชพร้าวนะ
Everything changes.
เดี๋ยวจะสร้างบ้านของเราไว้นะฮะสร้างบ้านที่เราจะทำเนี่ย เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิ้ง map ไว้ให้นะครับแล้วอีกที่มีอะไรนะ <laughs> จะเป็นอะไรแปลกๆอันนี้ถือทิ้งเลย วันนี้เราจะสร้างบ้านตรงแถวไหนดีครับอันนี้เราจะสร้างแถวไหนดี อุ้ยอย่าสร้างแถวไหนดีวะ เอ้ยแถวนี้แล้วกันโอ้โหแถวนี้โล่งๆเลย ครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิ้ง map บ้านตรงนี้ไว้ใต้ description ครับแต่ว่าขอบอกอย่างนึงครับ ต้องเป็นคอมนะฮะต้องเป็นคอมเท่านั้นนะคะถึงจะโหลด map ตัวนี้ไปเล่นได้แล้วไม่ใช่ไหม กินนะ เพราะกินคือมือถือเราเล่นกันอยู่รู้จักกันดีครับ นี่เราเล่นกันอยู่ใน 1.7 นะฮะ 1.7 ที่เรารู้จักกันดีมากที่สุดเลย 1.7.10 ครับผม หรือพวก Minecraft ตระกูล 1.7 อ่ะก็สามารถจะเล่นแบบนี้ได้ครับ บอกตรงนี้เลย เฮ้ยกูปิดลมนี่กูร้อนเลยเนี่ยโอ้โห ก็รู้อยู่ครับบ้านผมมันร้อนครับ ก็บ้านสวยๆครับ นี่เอาแปะไว้หน่อย ขอมาดิ้งนี้ ไม้จังเกิลจากไหนเนี่ย นี่ไง แน่นอนนะเป็นบ้านแนวตรงเหลี่ยม เหลี่ยมครับผมก็ลองฝึกสร้างก่อนนะครับก็ไม่รู้จะสร้างจบจริงๆได้เมื่อไหร่ครับ แต่ว่าใครอยากให้ผมเอาเล่นชีวิตรอดของ Minecraft คอมอันนี้นะฮะคอมเมนต์กันได้ล่างคลิปเลยผมจะรีบทำนะ ก็ บอกแค่นี้ครับ แล้ว ใครชอบที่จะดูคลิปผมเนี่ยก็อย่าลืมไปกดลูกกระดิ่งด้วยครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ โอเคนะ โอเค snap อ่ะ ชำนาญเมาส์ไหม ถ้าดูผมเหมือนผมชำนาญไหมเมาส์อ่ะ แบบว่ากดปึ๊ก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 รัวๆอย่างเงี้ย กดปึ๊กปึ๊กอย่างเงี้ย อ่ะ ทีนี้ก็เอาหลังคามานิดนึง สร้างบ้านสไตล์ตัวเองครับ ไม่อะไรมากครับ เสียงตีนไก่วะ อันนี้เราจะแปะไว้นิดนึง อันนี้ก็ เป็นยังไงดีวะเอาตรงนี้กัน แปะไว้ก่อน เพิ่มความสวยงามอะ นะ เดี๋ยวนะผมก็เอาอะไรดีครับ กาเบลอยู่ไหนวะ ขอโทษที่เงียบอะเมื่อกี้ยายเถียงอะไรผมไม่แน่ใจนะครับ ก็ อันนี้ไว้ก่อนนะ อันนี้ก็เดินลงมาครับมีสไตล์ นี่ ไม่ตอบว่ะ อ๋อ เดินหนีก็ได้ครับ แต่ถ้ากูเจอ monster ล่ะ อย่างเงี้ยติดเลยครับ <laughs> มีเวลาสร้างเร็ว ไม่มีเวลาสร้างแบบช้าๆครับ ต้องรีบสร้างครับ หิน นี่มัน5 นาทีแล้วไอ้ห่านี่แม่งก็ หมด เฮ้ย ของผมรู้สึกจะเริ่มร้อนแล้ว ผมขอออกจากเกมก่อนนะ มันรับไม่ไหวแล้ว เริ่มคอมผมมันรับไม่ไหวแล้ว อ่ะ ใกล้เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้ว นิดนึง ผมจะรีบทำเร็วๆ โอ้ยเชี่ย เครื่องผมเริ่มทำงานแรงขึ้น โอเคครับ จบเพียงแค่นี้ครับ เดี๋ยว minecraft map นี้จะทิ้งไว้ให้ครับ แต่ว่าให้อุปกรณ์เนี้ยแต่งกันเองนะ ผมรีบแล้ว เดี๋ยวกูเครื่องคอมพังเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวมีเวลาเล่นต่ออีก ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมขอฝากเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมสำหรับวันนี้ครับผมสวัสดีครับ